สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะมา มากินลวกผักตำบักหุ่งนำโมจ้า ตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้า ลวกผักค่ะพี่น้องค่ะ ตอนลวกก็ลืมถ่ายจ้า ลวกเสร็จแล้วค่อยคิดพ้อ ประจำจ้าโม ลวกผักแล้วก็เหลือไว้เป็นผักสดนะจ้า โมกินชะอมดิบบ่เป็นค่ะ สุดเท่านี้ละจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อผู้ใดอยากนำจ้า กินข้าวท่ามกลางสายฝนจ้า คิดฮอดพี่น้องทุกบ้านเลยจ้า ได้ยินเสียงฝนบ่จ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำโมจ้า คำใหญ่ๆ เลย ลวกผักขาจ้า ผักชะอม โมเป็นคนกินผักขาดิบบ่เป็นจ้า ถ้าเวลากินต้องแยก ทั้งดิบทั้งลวก แซ่บคักพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ลวกผักตำบักหุ่ง ฝนก็ตกอย่างแฮงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเลยจ้ะ มีคนอยากนำบ่นอ สิ้นหลอดแต่มื้อพุ้นละจ้า มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บคักจ้า ข้าวโพดอ่อน ถั่วลันเตา ชะอมลวกค่ะ เบิ่งอีกจักรอบ แซ่บพี่น้องจ้า ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ นะคะ ขอบพระคุณที่ได้เข้ามารับชมและกดติดตามจ้า การกดติดตามทุกก็คือกำลังใจนะจ้า ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ก็คือกำลังใจอีกนั่นแหละจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เลยจ้าพี่น้องจ้า ใจเย็นๆ นะคะ พี่น้องผู้ใดมาใหม่อะจ้ะ โมตามให้ทุกบ้านจ้ะ สั้นยาวตามระยะทาง เป็นกำลังใจให้กันทุกคนล่ะจ้า ให้ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องจ้า โชคดีมีความสุขเด้อจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดเบิ่งจบคลิปให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อจ้า โชคๆ หมานๆ บ่ได้รางวัลที่ 1 ก็ให้ได้รางวัลใหญ่ๆ เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ